สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำประแกตค่ะ ดูสิคะ สวยไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ครัวชนบท หยุดพักผ่อนปีใหม่นะคะ พามาเที่ยวค่ะ อ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำประแกต จังหวัดจันทบุรีค่ะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ น้ำใสมากค่ะ เด็กๆตากผ้าไว้ เราย้ายเครื่องครัวมาด้วยค่ะ มาปูเสื่อนอนกันนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ คลื่นแรงเหมือนน้ำทะเลเลย ดูสิคะ เห็นภูเขาอยู่ลิบๆนู่น นี่ค่ะ มีแพแพปลา เห็นเรือไหมคะ อยู่ไกลๆนั่น มุมนี้ก็สวยนะคะ มาค่ะ มาเล่นน้ำกัน น้องนาวเล่นไหม ทางเขาไม่ตรงนะไม่เล่นหรอก
อะไร
โอ้น้ำลึก
อย่าลงไปลึกนะมันเป็นเหวยุคนี้
อุ้ย
ไม่ผู้ใดป้ามา เอานะเดี๋ยวเก็บของช่วยแม่นะ ยายกับลูกเรายายกับเรา
อย่าลงมาลึก
ยอดยา
เห็นไหม พอดีไหม พอดีกล้องไหม
เดี๋ยวนี้เกือบหลุดกล้องแล้ว
เดี๋ยวยายจะดำน้ำนะ
แม่จะ
มาดำน้ำแข่งกัน หนึ่งสอง
ก็จะกระทงได้แล้วก็
ใครชนะ ฮะ
ไม่รู้ไม่ได้มองทำไมทำไม
อ้าวหนึ่งสองสามหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามดำน้ำแข่งกันฮึบฮึบ หนึ่งหนึ่งสองฮึบ ยายยายแพ้เฉยเลย หนูมองในน้ำเห็นไหม บางนี้ลูกหลุดกล้อง
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ในกล้องเห็นไหมไหนลองมองในน้ำดู หนึ่งสองฮึบยาย หายใจไม่ไหว ทำไมรู้ป่ะ มันมองไม่เห็นหรอกเลยลืมไม่กล้าลืมตาทำไมหนูลืมตาได้อ่ะ ฮะ ทำไมน้องลืมตาในน้ำได้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ลึกนี่หว่ามันสูงเท่ายายแล้ว อย่าไปไกลอย่าไปไกลไม่เอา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  มา
ไปไปไปมาลงไปต้องลงก่อนแน่ๆเลย
เฮ้ยเย็นสบายจังเลย เย็นสบายจังเลยพี่น้อง ก็หิวทำอะไร ยกให้ดูไงว่างมหินมาดำน้ำแข่งกัน
ยายจะเจ็บก็แม่ แม่ยายให้
หินสวย
เอาก็แม่บอกไง เองไม่ซ้ำเองนี่
ก็เลยรู้สึก ไม่มันรู้สึกแปลก
มันเบาอะลูกมันก็ปุ้ยอะเนาะ ทีแล้วมันมากอดมันตดเลย มันรู้สึกน่าเกลียด
ยองสาลาย
ตามเอ้ย
ยอง
ยายม ใจจับฟังนะ
นู่นน่ะ
อ้าวทำไมหวีอยู่บนหัว
แม่เอาหวีสับหัวหนูไว้ลูก
ไอ้
ไหนเอาออก
ใจ ใจส่วนนะเนี่ย
โอ้ยผักมันยุ่งเลยลูกจะเอาออกได้ปะ
เจนี่เห็นสาหร่ายไหม
สาลายอยู่ไหน
ฮะ
นู่นน่ะ เห็นสาหร่าย
สาลาย มองทางนี้ไม่เห็นหรอกลูก ดูน้องเนี่ย
เนี่ย
แม่โดดเหมือนน้ำลึกเลย
โอ้ยไม่ต้องทำอะไรนะลูกเนี่ยกินนิดเดียวแม่ให้หมดนะไอ้เนี่ยแม่บอกเอาสามห่อพออันนี้เอาห้าห่อเลยแม่เอาสี่ห่อไม่ห้าห่อเลย
เดี๋ยวต้องเอาไปอุ่นอีก หนูมาไหว้ไหว้ไหว้ปลากัน
แต่ดีนะว่าพี่ผัดแห้งนิด
ไหว้แบบเนี้ย
พี่ผัดแบบแห้งนะพี่ผัดแบบ
โอ๊ย น้ำไหลเข้า
มีความผัด
หู
โอ้จากตะเวนยังแรง
น้ำเข้าหู
อันนี้ถุงขยะ
อ๋อเดี๋ยวว่าไปทางนั้น
เอาถุงอะถุงพริกอะถุงซอสพริกมาให้แม่
ไม่แกก็บอกอยู่อย่า
แม่แม่หยิบซอสพริก
ไปทางนั้นก็ไม่โดนกล้องอย่างนี้แต่เด็ก
เดี๋ยวนะ
เอานี้ลูก
กาแฟ
มาเร็วมาเร็ว โอ้ย
โห
ตูดพอ
กำลังเก็บของ
เดี๋ยวยายจะดำตรงนี้มา มาเร็ว
มาทำไมไม่ต้องมาแล้วมัน
ว่ายมาเร็วๆ
ไม่ต้องมาแล้วเย็นแล้วจะกลับแล้ว
เย็นแล้วลูก
อย่ามานี่
ของ
ไปตูดโผล่อย่างเดียว
ยังไปน้ำตก คนเยอะยัง
ไม่ไปหรอกมันมีที่จะเข้าด้วยเข้าคนเข้าเต็มเลย
ไปเก็บตรงนู้นให้หน่อย คนกำลังเข้าเลยเออที่จอดรถเลยเขากางเต็นท์กันเพียบเลยลูก
หนูจะเอาไปปลูกเหรอลูก
เออไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวแม่ก็กลับไปเขาทำอะไรที่อื่น
หนูก็นอนหงายไม่นอน
ไปจะมาชมแล้วเดี๋ยว
อ้าวตีขาตีขาตรงๆตีมือ
ไปก็ไปจุดเด่น
เอาหัวลงเอาหัวลง อ่ะไปเลยไปเลย
เออ
โอ้ ผีเสื้อ ยัง
ไปไกล เดี๋ยวนิดหลุดกล้อง
ไม่เป็นไรเล่นก่อน
ไม่เป็นไรเหรอ คือว่ายไม่ไป
อ้า
นี่ไงเก่ง
แพ้
ไงว่ายน้
ไม่นะ
เอาเครื่องปรุงมาลูก
เออ น้ำเข้าจมูก
เอาเครื่องปรุงอะไรมาเก็บยายยี่หัวเราะอยู่ในร้านกูก็ได้
เดี๋ยวจัดก่อน
ฮะเราขึ้นกันดีกว่าเขาจะกลับบ้านกันแล้วไปไปสวัสดีก่อน
ยัง ยังไม่กลับ
เอาเหรอไม่ จะปิดกล้องไปลูกปิดกล้องกัน หนู หนูปิดกล้องก่อน หนึ่งปะ
อันเนี้ยใส่ถุงขยะเลยตรงไหนขยะอยู่เลย
โอ้ยหนาวมากเลยค่ะคลิปนี้สวัสดีก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามช่องเอ่อแม่ครัวชนบทด้วยนะคะ
ค่ะเอ๊ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย